สวัสดี Bangkok Thailand. Good morning, good evening, everybody. We arrive Bangkok with Jetstar Airline. Jetstar Economic Class. We sat close to the door. Welcome back home with P M two point five in Bangkok. ยินดีต้อนรับกลับบ้านด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ต้องกลับมาใส่แมสเหมือนเดิม Breakfast at the Tara Hotel in Bangkok. อาหารเช้าที่โรงแรมทาราแบงคอกค่ะ ส่วนมากจะเป็นอาหารจีนค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงตรุษจีนด้วยค่ะ นั่นสุภาลักษณ์ค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จเราก็ขึ้นไปพักผ่อนชั้นที่เก้าของโรงแรมค่ะ หลานชายทอมเป็นคน booking โรงแรมไว้ให้ค่ะ เพราะเรามาถึงที่สุวรรณภูมิตอนสองทุ่มค่ะ Stay overnight in Bangkok for two nights. พักค้างคืนในกรุงเทพสองคืนค่ะ ก็มีกิจกรรมกับครอบครัวของทอมแอนด์จอยและครีฟหลานชายชื่อครีฟก็คือน้องภูผาค่ะ นั่นก็คืออาหารเย็นค่ะ เดินมาทานอาหารเย็นข้างๆโรงแรมค่ะ หน้าหกดอลลาร์ค่ะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทค่ะ ลุงจรชอบใจมากๆเลยค่ะ ราคายุติธรรมค่ะ อันนั้นก็เป็นปลาทอดกับเฟรนช์ฟราย ราคาก็ต่างกันอยู่สิบบาทค่ะ อันนี้วันแรกเราก็ไปเดินที่ห้าง รับประทานอาหารกลางวันตามร้านอาหารสะดวกซื้อค่ะ อันนั้นก็เข้าไปในร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ชอบใจตู้ใบนี้ค่ะ นะคะ น้องภูผาก็เปิดลิ้นชักให้คุณยายดู นี่ค่ะ ความสุขคือการที่ได้กลับมาบ้านที่เรารักค่ะ อันนี้วันที่สองค่ะ ไปรับน้องภูผาที่โรงเรียน ก็อยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ อายุได้แปดขวบน้องภูผา ลูกชายของทอมกับจอย เนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นกันได้เมื่อเดือนธันตุลาที่ผ่านมานี่เองค่ะ เพราะเราไม่ได้ติดต่อกันมาเกือบจะสิบปีค่ะ นี่ค่ะ pick up Cliff at the school ลุงจอยถือลุงจอนถือป้ายค่ะ ชูไว้เลยค่ะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบกิจกรรมของสุภาลักษณ์และลุงจรก็ช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองรักษาท่านนะคะ ให้มีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ